ก็ชุดนี้ปล่อยตัวแล้วนะครับ อันนี้ เขาถามว่า ความชื้นแค่ไหน ในการปล่อยตัว อันนี้น้ำยังขังอยู่นะ บ่อเนี่ยจะให้มีความชื้นแบบไหน ถึงจะปล่อยตัวใส้เดือนได้ อ่ะ เห็นไหมเห็นรอยเท้าผมไหม เนี่ยน้ำขังแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย มันยังมีความชื้นอยู่นะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ลาดเอียงเนาะ มันก็ต่ำตรงนี้มันต่ำ ข้างบนมันก็จะแห้งนะครับ บ่อมันกว้าง นะครับ บ่อมันกว้าง ใส้เดือนเนี่ย มันจะหนีจากที่น้ำขัง มันก็จะหาที่ของมันอยู่ได้ เดี๋ยวพอน้ำเนี่ย เริ่มจืดจางคือว่ามันแห้ง มันโดนดูดไปเรื่อยๆ โดนดูดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็อยู่สภาพ ความชื้นปกติ นะครับ เพราะฉะนั้น การปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวได้เลย เมื่อเราปล่อยน้ำนะ ปล่อยน้ำออกไปแล้ว นะครับ ปล่อยน้ำไปแล้วก็จะเหลือสภาพนี้ วิธีเราก็ จะรู้ได้ไงว่ามันได้ไม่ได้ เราก็เอาตัวน้องเดือนเนี่ยครับ นะ มาเทสก่อนก็ได้อ่ะวางนะครับ วางงี้เลยนะ วางน้องเดือนไว้ เราดูซิว่าปฏิกิริยาของเขาเนี่ย มันจะมุดลงเร็วไหม ถ้าภายใน2 นาที 1-2 นาทีเขาลงไปเลย แสดงว่าการแช่ของเราเนี่ย มันได้ หมายความว่ามันไม่ร้อน นะครับ มันเป็นสภาพที่เหมาะสมที่ใส้เดือนเขาจะมุดลง แต่ถ้าพอเราวางไปแล้วเนี่ย เกินกว่า2 นาทีนะครับใส้เดือนเขาแตกกระจายตัว คานออก ไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยๆ โดยที่ว่าไม่มีการมุดตัวลงเลยนะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่า การแช่ การลดความร้อนมันยังใช้ไม่ได้นะครับ นั่นคือเทคนิคของการปล่อยตัวนะครับ อย่างแบบนี้ อ่ะดูชัดๆนะ เนี่ยเขาลงแล้ว เห็นไหม เนี่ยเขาลงแล้ว นะครับ คือเขามุดลงหาอาหารแล้ว เห็นไหม เขามุดแล้วนะครับ เขาพยายามชอนชัยตัวลงไปข้างล่าง แบบนี้เลย ทีนี้เราก็เอาตัวนะครับ ตัวพ่อแม่พันธุ์ นะครับ พร้อมเศษกาก อย่างที่ผมบอกนะ พร้อมเศษกาก เอาไปโรยให้ทั่วนะครับโรยให้ทั่ว เหมือนบ่อนี้ พอโรยให้ทั่วเสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็เอาน้ำมาฉีด นะครับ เราก็ลงบันทึกประจำวันนะครับ ลงบันทึกไว้เลยว่าเราปล่อยตัววันไหน อย่างที่ผมบอก เสร็จปุ๊บ ถ้าทำหมดครบทุกบ่อนะครับ หมดครบทุกบ่อ ปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขึงผ้าสแลนปิดหน้าเลยนะครับ ขึงผ้าสแลนปิดหน้าเลยนะผ้าสแลนพวกนี้ ปิดหน้าบ่อเลยครับ ปิดหมดนะครับ จริงๆควรเป็นผ้าสีดำนะครับ เพื่อพรางแสงให้มันมืด ยิ่งมืดยิ่งดี บอกอย่างนี้เลยนะ ยิ่งมืดยิ่งดี ใส้เดือนจะกินเร็วมาก